ส่วนหุ้นที่จะได้รับประโยชน์นะคะจากโครงการนี้พวกห้างพวกค้าปลีกเนี่ยนะคะคุณมงคลเอ่อมองว่าจะเป็น sentiment บวกกับเขาหรือเปล่าหรือว่ามีผลบวกกับตัวรายได้กำไรผลประกอบการไหมคะ
อ่า แน่นอนครับ มันจะมีผลแน่นอน เพราะว่า อ่า รายได้ของเขาเนี่ยจะ จะเพิ่มขึ้นทันทีนะครับ มันขึ้นอยู่กับสินค้า วันนี้ถ้าเกิดเราใช้พวกต้นน้ำ เรียกว่าขายส่ง ประเทศไทยมีหุ้นที่อยู่ในกลุ่มขายส่งไม่เยอะ แล้วขายส่งที่มีเมื่อกี้ที่ผมพูดระบุชื่อครับ คือ ซี พี Extra เนี่ย เป็นเรียกว่าตัวต้นทางของการขายส่งเลย ก็จะได้ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยครับ ซี พี Extra จะเป็นได้ขาของการ การค้าปลีกทั่วๆไปที่เป็นสตรีทฟู้ดหรือว่าเป็นการค้าทั่วๆไปที่ไม่ได้อยู่ในระบบ เลเวลที่สอง จะเป็นการค้าที่อยู่ในระบบพวกห้าง ซี อาร์ ซี บี เจ ซี นะครับ อะไรแบบนี้ หรือ หรือแม้กระทั่งบางส่วนของ ของ ซี พี Extra ก็จะได้ขานี้ด้วย และเลเวลที่สาม เป็นการขายสินค้าเฉพาะชิ้น อย่างเช่น คอมเซเว่น ขายพวกโทรศัพท์ อย่างเงี้ย หรือ หรือ Home Pro ขายสินค้าที่เป็นในบ้าน Global ขายวัสดุก่อสร้าง อย่างเงี้ย ก็จะได้ชิ้นนั้นๆ แต่ละคนก็จะได้ชิ้นในส่วนที่เป็นเค้กของตัวเอง
ค่ะส่วนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะคะที่ทางดาโอติดตามอยู่มีผลยังไงกับตลาดแล้วก็หุ้นในกลุ่มธุรกิจพลังงาน
เอ่อ พลังงานเนี่ย เอ่อ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีหลายประเด็นอย่างผมพยายามไปศึกษาในมุมของคุณอรรถพลหรืออะไรก็ตาม ส่วนใหญ่ก็ ก็ทางเดียวกับตัวรัฐบาล ก็คือพยายามลดค่าครองชีพ โซล่า เรื่องน้ำมัน ด้วยความเป็นการสวมหมวกต่างใบ หรือเปลี่ยนหมวกในการสวม ผมจับ อ่า วิธีคิดของภูมิใจไทยกับวิธีคิดของคุณอรรถพลเข้าร่วมด้วยกันเนี่ย ผมว่ามันจะมีข้อจำกัดในบางอย่างที่คุณอรรถพลอาจจะแบบอยู่เนี่ย อยากจะเป็นผู้ประกอบการมาก่อน อยากจะช่วย อยากจะช่วยเหลือ อยากจะให้เหตุและผลว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่ควรจะไปบี้ตัวโรงไฟฟ้าเยอะมากนัก อาจจะให้เหตุผลตรงนั้น แต่ด้วยนโยบายของพรรคเนี่ยมันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในแง่ของตัวนโยบายของภูมิใจไทยเองอ่ะ สุดท้ายคุณอรรถพลก็ต้อง อ่า โอนเอียงไปทางด้านรัฐบาลมากกว่า อย่างเช่น ถ้ารัฐบาลบอกว่าให้คุณลดค่าไฟก็ต้องลดถูกไหมครับ ถ้ารัฐบาลต้องให้ ให้ทำอะไรเพื่อช่วยคนก็ต้องทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่านโยบายในส่วนของการพลังงานเองเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่จะพุ่งเป้าไปที่น้ำมันกับพวกค่าไฟเนี่ย ผมว่าอาจจะไม่ได้ช่วยกับในตัวหุ้นเท่าไหร่ แต่อาจจะทำให้การคิดของรัฐบาลดูมีเหตุมีผลมากขึ้น ไม่ใช่ว่า เอ่อ ผมก็ไม่อยากได้ยินนะคำว่านโยบายรัฐบาลแต่ใช้เงินเอกชน อันนี้มันดูแย่ครับ ซึ่งผมอยากจะได้คำว่านโยบายรัฐบาล แต่เงินก็เป็นของรัฐบาลส่วนหนึ่ง คุณอาจจะมาเอาจากเอกชนเนี่ยนิดหน่อยพอ สิบยี่สิบ ผมไหวนะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่านโยบายรัฐบาลแต่ให้เอกชนจ่ายค่าไฟให้เนี่ย อันนี้ไม่ไหว อันนี้เป็นลบครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็ออกโทนนี้เป็นส่วนใหญ่ เราถึงเห็นกำไรของ ของหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยไม่ค่อยดีในช่วงที่ผ่านมา ก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก นโยบายแบบนี้ เพราะฉะนั้นนโยบายพลังงานผมก็ไม่คิดว่าจะช่วยในเรื่อง หุ้นในตลาดมากเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับนโยบายที่จะออกมาจากกระทรวงการคลัง